ครับ
ตัวนี้มัน <laughs> ทำให้นอนหลับแล้วก็หายใจสบายแล้วก็ อยากทำงาน
ครับมีเรี่ยวแรงมากขึ้น
มีเรี่ยวแรงมาก
กินเห็ดหลินจือของสเต็มไลท์เนี่ยนะ
เออเนี่ยเนี่ย
เออ
ตัวนี้
พ่อกินไปกี่กล่องแล้วครับ
กินไปทั้งหมด มันสามกล่องกว่า
สามกล่องแล้วเนาะ
สามกล่องกับสามเม็ดแล้ว
อืมมีเรื่องมีแรงทำงานได้
อยากทำงานอ่ะแต่เขาไม่ให้ทำ <laughs> อยากทำงาน
<laughs> นอนหลับดีไหม
ยังไม่
กินแล้วเป็นไงบ้างหลับดี
นอนหลับ หลับดีกินได้
อืม
หลับดีกินได้กินข้าวได้
อืม
จะบืนขึ้นนี่จะไม่ไปนู่น บอกว่าจะ
อ่า คำว่ามันเหนื่อยเนี่ยหัวใจเต้นเต้นแรงขึ้นใช่ไหม แรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับใจเราจะขาด
ครับ
แต่พอมากินยานี้แล้วมัน
ยาหลินจือของสเต็มไลท์เนี่ยนะ
ครับพอมากินยาเนี่ย
ครับ ครับ
มันมันมัน จะแรงขึ้นไม่แรง มัน
อืม
ไปแบบ สายต่ำเนี่ยไปแบบสายต่ำแล้วก็ค่อยลงค่อยลง
อืมอืม
ทำให้เราแรงขึ้น
อ่าหัวใจเต้นเป็นปกติ
ครับ
ครับโอเค
เนี่ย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 
อืม ทำไม
ไปไปหาหมอเขาก็ตรวจ ตรวจดูจับชีพจรดูเอาจับดู เขาบอกว่า หมอ ผมจะไปรักษาที่ จุฬารักษาเนี่ย จะไปรักษาหมอที่สแก้วหมอ สมคิด อินประโคนเนี่ยแกบอก แกก็เลยห้ามไว้บอกว่าอย่าเพิ่งไป ทำเลย
อืม
เพราะว่าเราเพิ่งเป็น เดี๋ยวกินยาไปอาจต้องอาจจะหาย
ครับ
หรือก็ได้เพราะงั้น
อืม ก็
อาจจะ
อาการดีขึ้นมากเลยอาจจะไม่ต้องผ่าตัด
อาการดี ครับ
โอเคครับ